เอาละครับวันนี้ขอนำเข้าสู่สาระธรรมวันนี้เป็นมงคลข้อที่สามสิบสี่แล้วนะครับการกระทำพระนิพพานให้แจ้งนะครับ มงคลข้อต่อไปคือนิพพานสัจฉิกิริยาจักนะครับการกระทำพระนิพพานให้แจ้งนะครับซึ่ง การกระทำพระนิพพานให้แจ้งนี้ก็น่าจะรวมอยู่ในมงคลข้อก่อนนะครับก็คือการเห็นอริยสัจนะครับการเห็นอริยสัจสี่นี่แหละนะครับ แต่ว่ามีข้อแตกต่างกันนะครับก็คือ การกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานในมงคลข้อที่สามสิบสี่นี้นะครับท่านแยกออกมาอีกข้อหนึ่งเพราะว่าท่านจะแสดง ถึงการกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานของพระอรหันต์โดยส่วนเดียวนะครับส่วน การกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานของพระอริยมรรคเบื้องต่ำสามนะครับแม้ท่านจะสามารถเจริญวิปัสสนาจนเข้าไปแจ้งพระนิพพานเป็นอารมณ์ได้นะครับแต่ก็ยังถือว่าการทำลายกิเลสนะครับหรือการละกิเลสแห่ง พระนิพพานของอริยมรรคเบื้องต่ำสามนั้นยังไม่สมบูรณ์นะครับยังไม่สมบูรณ์ก็คือสามารถประหารกิเลสและก็ประหารรูปนามขันธ์ห้าที่จะเวียนว่ายต่อไปในอนาคตได้เป็นส่วนๆเท่านั้นนะครับ อย่างเช่น การเข้าไปแจ้งพระนิพพานของพระโสดาบันนี้นะครับท่านก็ได้เพียงแค่ละสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาและศีลพัตตปรมาสสังโยชน์เบื้องต่ำสามนะครับว่าโดย อกุศลจิตท่านก็เพียงละแค่โลภะมูลจิตที่สัมปยุตกับมิจฉาทิฏฐิได้สี่ดวง และก็โมหะมูลจิตที่สัมปยุตกับวิจิกิจฉาได้หนึ่งดวงเท่านั้นนะครับ ก็แปลว่าสังโยชน์ก็ยังไม่หมดนะครับ อกุศลจิตก็ยังเหลือตั้งเจ็ดดวงนะครับเพราะอกุศลจิตมีสิบสองดวง พระโสดาบันละได้แค่ห้าดวงนะครับเนื่องจากนิพพานของพระโสดาบัน มีอานุภาพในการละได้เพียงเท่านั้นนะครับ และก็พระโสดาบันนะครับนิพพานของพระโสดาบันยังสามารถ ละกามราคะอย่างหยาบที่เป็นอาธรรมิยโลภะนะครับพวกผิดศีลผิดธรรมทั้งหลายอันจะเป็นเหตุให้นำไปสู่อบายเนี่ยนะครับพระโสดาบันนิพพานของพระโสดาบันก็ละได้เพียงเท่านั้นแหละนะครับ ส่วนนิพพานของพระสกทาคามีนะครับท่านก็ สามารถ ละกิเลสอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานซึ่ง พระนิพพานของพระสกทาคามีก็เพียงแค่ละกามราคะและก็โทสะอย่างหยาบที่ไม่นำสู่อบายนะครับก็คือ กามราคะและโทสะที่ ยังล่วงออกทางกายวาจาบ้าง นะครับ ที่พระโสดาบันยังละไม่ได้นี่แหละพระสกทาคามีละได้แล้วนะครับแต่ท่านก็ยัง เหลือกามราคะและโทสะอย่างละเอียดเกิดทางใจท่านได้บ้างนะครับว่าโดยอกุศลจิตท่านก็ไม่ได้ละอกุศลจิตอะไรเพิ่มเติมนะครับเพียงแต่ละ เพิ่มเติมได้บางส่วนเท่านั้น ส่วนนิพพานของพระอนาคามีนะครับพระอนาคามีเมื่อแจ้งพระนิพพาน จะสามารถละกามราคะ อย่างละเอียดนะครับแล้วก็ละตัวปฏิฆะคือโทสะอย่างละเอียดได้หมดสิ้นนะครับแต่นะครับว่าโดย สังโยชน์ก็คือละ กามราคะสังโยชน์กับปฏิฆะสังโยชน์ได้ ก็เป็นสังโยชน์เบื้องต่ำ นะครับ ว่าโดยจิตนะครับก็แค่ละโทสะมูลจิตสองดวงได้เพิ่มเติมแค่นั้นเอง นะครับก็ยังเหลือสังโยชน์เบื้องสูงอีกห้าก็คือ รูปราคะอรูปราคะ มานะอุทธัจจะและอวิชชา นะครับว่าโดยอกุศลจิตก็ยังเหลืออีกห้าดวงก็คือ โลภะทิฏฐิคตวิปยุตที่เกี่ยวกับรูปราคะอรูปราคะนั่นแหละแล้วก็ยังมีโมหะ ที่สัมปยุตด้วยอุทธัจจะยังละไม่หมดเลยนะครับ ต่อเมื่อเนี่ยมาถึงข้อสุดท้ายนะครับ การกระทำพระนิพพานให้แจ้งของอรหัตตมรรคนี้แหละนะครับท่านสามารถที่จะ ละอกุศลที่เหลือทั้งหมดเลยนะครับทั้ง นะครับทั้งกลุ่มของสังโยชน์เบื้องสูงห้าข้อนะครับก็คือรูปราคะอรูปราคะมานะ อุทธัจจะและอวิชชาได้หมดสิ้นเห็นไหมครับดังนั้น พระนิพพานแห่ง อรหัตตมรรคนี้นะครับจึงมีอานุภาพในการละสังโยชน์คือกิเลสที่เหลือทั้งหมดโดยไม่มีเหลือนะครับว่าโดยจิตก็สามารถละ โลภะมูลจิตนะครับที่เป็นทิฏฐิคตวิปยุตได้สี่ดวงแล้วก็โมหะวิอุทธัจจะสัมปยุตได้อีกหนึ่งดวงนะครับ ดังนั้น ในอรรถแห่งมงคลข้อที่สามสิบสี่นี้นะครับก็คือการกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานนี้ท่านก็มุ่งเอาเฉพาะส่วนที่การกระทำให้แจ้งพระนิพพานของพระอรหันต์เท่านั้นนะครับ ก็คือ ท่านมุ่งถึงการเข้าถึงอรหัตผลเลยนะครับก็คือผล ผลจิต นะครับซึ่ง เข้าไปสู่การเสวยวิมุตติสุข นะครับที่เกิดต่อจากอรหัตมรรคจิตที่ทำหน้าที่ประหารกิเลสนะครับ ดังนั้น แม้เพราะเหตุว่า อรหัตผลนี่นะครับบางทีท่านก็ได้ชื่อว่าเป็นพระนิพพานก็ได้โดยปริยายโดยอ้อมนะครับหมายถึง การชักเอาคำพูดของชัมพุชาทกะปริพาชกที่ถามท่านพระสารีบุตรใน นิพพานปัญหาสูตรนะครับที่บอกว่าที่เรียกว่านิพพานนิพพานนั้น เป็นไฉนนะครับ ท่านพระสารีบุตรก็ ตอบว่า พระนิพพานนั้นหมายเอาอรหัตผลนะครับก็ได้แก่ความสิ้นราคะ ความสิ้นโทสะและความสิ้นโมหะโดยไม่มีส่วนเหลือเลยดังนี้นะครับก็คำว่าราคะคโยหมายถึงความสิ้นราคะโดยไม่มีส่วนเหลือนั่นแหละนะครับรวมไปถึง ความสิ้นแห่งรูปปราคะอรูปปราคะของพระอรหันต์นั่นแหละนะครับก็เลยเป็นชื่อของอรหัตผล นะครับก็เป็นอันว่าแม้อรหัตผลก็ชื่อว่าพระนิพพานได้เพราะเหตุใดนะครับเพราะเหตุที่ สามารถ พระอรหันต์นี้ท่านสามารถออกจากวานะวานะหมายถึงตัณหาอันเป็นเครื่องร้อยรัดสัตว์ทั้งหลายให้ติดอยู่ในภพน้อยภพใหญ่นะครับดังนั้นตัณหาจึงได้ชื่อว่าวานะนะครับ ดังนั้นนิพพานก็มาจากคำว่านิวานะแปลว่าความสิ้นซึ่งตัณหาอันเป็นเครื่องร้อยรัดนะครับ ก็เลยจัดว่า พระอรหันต์ท่านก็สิ้นตัณหาอันเป็นเครื่องร้อยรัดนิพพานก็เป็นธรรมที่ พ้นจากตัณหาเครื่องร้อยรัดนะครับก็เลยจัดสงเคราะห์ว่า พระนิพพานที่เป็นอสังขตธาตุนะครับซึ่ง เป็นนิโรธสัจจะใน อริยสัจข้อที่สามนะครับเรียกว่าทุกขอริยะ ทุกขานิโรธอริยสัจนั่นแหละจัดสัจจะนั่นแหละนะครับ ก็เป็นความจริงว่าแม้พระอรหันต์ก็ ท่านก็ออกจากวานะก็คือออกจากตัณหาเครื่องร้อยรัดนะครับหรือเป็นเหตุให้พระนิพพานนี้เป็นเหตุให้บุคคลออกจากวานะตัณหาเครื่องร้อยรัดนะครับเช่นเดียวกับ ตัวอสังขตธาตุคือพระนิพพานนั่นแหละนะครับ ดังนั้น ผู้ที่เป็นอริยะเบื้องต่ำท่านก็ยังละตัณหาไม่หมดนะครับก็ต้องอาศัย ปัญญาในอรหัตมรรคนั่นแหละจึงจะสามารถ ทำลายตัณหาอันเป็นเครื่องร้อยรัดที่เรียกว่าวานะให้หมดสิ้นไปนะครับ ดังนั้น ความสิ้นแห่งราคะความสิ้นแห่งโทสะและความสิ้นแห่งโมหะทั้งหมดนั่นแหละนะครับก็เลยจัดว่า เป็นการทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานโดยสมบูรณ์นะครับก็คือพระนิพพานที่เกิดกับพระอรหันต์นั่นแหละนะครับพอพูดถึง ความสิ้นกิเลสของพระอรหันต์นะครับเราก็ต้องมาดูว่า พระอรหันต์เนี่ยนะครับท่าน มีพฤติกรรมอย่างไรมีบุคลิกอย่างไรนะครับเพื่อเราจะได้เข้าใจสภาวะของพระอรหันต์นะครับเราจะได้สามารถ วิเคราะห์แยกแยะได้นะครับว่า ผู้ที่เป็นพระอรหันต์มีคุณสมบัติอย่างไรใครที่ มีผู้ไปกล่าวยกย่องว่าเป็นพระอรหันต์นะครับแต่ถ้าคุณสมบัติท่าน ไม่ครบถ้วนตามที่พระองค์ตรัสไว้นะครับก็พอจะ พิจารณาได้วิเคราะห์ได้ว่าท่านน่าจะยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์หรอกนะครับ สิ่งสำคัญนะครับพระอรหันต์เป็นผู้สงบสงบจากกิเลสนะครับดังนั้นกายวาจาใจของท่านจะมีความสงบเรียบร้อย สิ่งที่เห็นได้ชัดข้อหนึ่งนะครับ พระอรหันต์ไม่ร้องไห้แล้วนะครับเพราะว่า ผู้ที่บรรลุเป็นพระอนาคามีท่านก็หมดตัวโทสะมูลจิตไม่มีโทมนัสเวทนา ตั้งแต่พระอนาคามีท่านก็ไม่ร้องไห้แล้วนะครับแต่นั้น ถ้าใครบอกว่าเป็นพระอรหันต์แต่ยังเห็นร้องไห้น้ำตาไหลเอาผ้าเช็ดน้ำตานี่ก็ไม่ใช่พระอรหันต์แล้วล่ะนะครับ พระอรหันต์ไม่หัวเราะแล้วนะครับเพราะว่า ในจิตนะครับเรื่องจิต การยิ้ม มี ประเภทต่างๆนะครับก็มีแสดงไว้เลยนะครับว่าการยิ้มของพระอรหันต์เนี่ยอาจจะแค่ยิ้มพอเห็น นะครับเห็นเห็นฟันนี่แหละนะครับหรือว่ายิ้มกว้างนิดนึงก็จะเห็นไรฟันหรือเห็นเหงือกได้บ้างเท่านั้นพระอรหันต์จะไม่มีการหัวเราะนะครับดังนั้นถ้าใครนะครับ ที่ยังหัวเราะอยู่นะครับและคนไปชื่นชมยกย่องว่าเป็นพระอรหันต์ก็ไม่ใช่นะครับคิดว่าไม่ใช่แน่นอนเพราะว่าพระอรหันต์ท่านไม่หัวเราะแล้วนะครับอย่าว่าแต่พระอรหันต์เลยนะครับพระอนาคามีเนี่ย ท่านก็แทบจะไม่มีการหัวเราะแล้วนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่การหัวเราะนี้นะครับจะหัวเราะด้วยโลภะมูลจิตที่มีกำลังมากนะครับถึงจะทำให้หัวเราะออกเสียงออกมาได้นะครับพระอนาคามีท่าน ไม่มีกามราคะแล้วนะครับอย่างมากท่านก็ยิ้มแค่นั้นเองไม่ได้หัวเราะนะครับดังนั้นเราก็สามารถ พิจารณาวิเคราะห์สิ่งเหล่านี้ได้นะครับแล้วก็ เนื้อหาที่สำคัญอีกข้อหนึ่งนะครับพระอรหันต์ ไม่ประกาศตนนะครับไม่ประกาศตนนะครับก็คือ ผู้ที่เป็นพระอริยะนะครับจริงๆ ตั้งแต่พระโสดาบันนี้แหละท่านก็ จะเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์แล้วนะครับ คำว่าศีลในที่นี้ไม่ได้แปลว่าศีลห้าอย่างเดียวนะครับ ศีลห้าหมายถึงศีลของพระอริยะที่เป็นฆราวาสนะครับตลอดจนศีลแปด ศีลสิบของสามเณรหรือแม้กระทั่งศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดของพระภิกษุนี่แหละนะครับ ผู้ที่บรรลุเป็นพระอริยะแล้วนะครับท่านอยู่ในเพศใด ท่านก็จะรักษาศีลในเพศของท่านไว้อย่างมั่นคงนะครับและท่านก็จะ ไม่มีความจงใจที่จะล่วงอาบัติถ้าท่านรู้ว่าสิกขาบทข้อนั้นพระเจ้าตรัสห้ามไว้นะครับแล้วก็ มีสิกขาบทข้อหนึ่งซึ่งพระเจ้าตรัสห้ามไว้อย่างเด็ดขาดก็คือ ผู้ที่มีคุณวิเศษนะครับที่เหนือกว่าคนทั่วไปจะมีได้เรียกว่าอุตริมนุสธรรมนะครับ คุณวิเศษเหนือกว่าคนทั่วไปจะมีได้เรียกว่าอุตริมนุสธรรมนะครับได้แก่อะไรบ้างที่คนทั่วไปไม่มีได้แก่ การทำฌาน นะครับการเจริญอภิญญาให้เกิดขึ้นนะครับซึ่งเป็นคุณวิเศษ ที่เกิดจากการเจริญสมถภาวนานะครับ คนที่ได้ฌานนะครับสามารถเข้าฌานสมาบัติได้นะครับสามารถข่มกิเลสนิวรณ์ต่างๆได้นะครับ ผู้ได้อภิญญานะครับอาจจะสามารถรู้ใจคนอื่นได้แสดงฤทธิ์ได้ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ซึ่ง แม้นภิกษุนะครับหรือฆราวาสก็แล้วแต่นะครับที่ มีคุณวิเศษเหล่านี้ท่านบอกว่าห้ามอวดนะครับห้ามอวดห้ามประกาศออกไปนะครับโดยเฉพาะ ในส่วนของพระภิกษุนี่แหละนะครับถ้ามีคุณวิเศษเหล่านี้แล้วอวดออกไปเนี่ยนะครับถ้ามีจริงแล้วพูดให้ฆราวาสฟังเป็นอาบัติปาจิตตีเลยนะครับ แต่ถ้าตัวเองไม่มีแล้วนะครับรู้อยู่ว่าไม่มีแล้วไปแกล้งอวดให้ฆราวาสเข้าใจว่าตัวเองมีคุณวิเศษอย่างนั้นเนี่ยปาราชิกเลยนะครับ เรื่องปาราชิกก็ตัดไว้ก่อนเอาประเภทที่ถ้ามีจริงนะครับแล้ว อวดไปก็เป็นอาบัติปาจิตตีนี้ทำไมพระองค์พระองค์จึงทรงเน้นเรื่องนี้นะครับ ก็เพราะเหตุว่า พระองค์ตรัสว่าพระพุทธศาสนานี้เป็นศาสนาแห่งปัญญาไม่ใช่ศาสนาแห่งความงมงายนะครับดังนั้น ในสมัยพุทธกาลนี่แหละมีภิกษุรูปหนึ่งนะครับท่านเหาะขึ้นไปเอาบาตรไม้จันทร์ของเศรษฐีนั่นแหละนะครับพอท่านเหาะให้ชาวบ้านดูนะครับชาวบ้านก็ตื่นเต้นว่าโอ้มีพระภิกษุเหาะได้ด้วยนะครับก็คือหา ตามภิกษุรูปนั้นแหละไปถึงพระเชตวันเลยนะทีนี้คนมามากๆแห่กันมามากๆเนี่ยนะครับเสียงก็อื้ออึงอึกกระทึกไปหมดพระเจ้าก็ตรัสถามว่ามีเรื่องอะไรเหรอทำไมมีเสียงอึกกระทึกเช่นนี้นะครับ ภิกษุก็ทูลก็ถามเอ่อตอบว่า ข้าแต่พระพุทธองค์นะท่านปิณโฑลภารทวาชะ นะครับท่านไปเหาะให้ชาวบ้านดูชาวบ้านจึงตามมาที่พระเชตวันนี้นะครับพระพุทธองค์ก็ ตรัสเรียกพระปิณโฑลภารทวาชะซึ่งท่านเป็นอรหันต์นะครับและท่านก็มีอภิญญาด้วยท่านสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้นะครับ เรียกเข้ามาแล้วก็ถามว่า ดูก่อนปิณโฑละเธอแสดงฤทธิ์เหาะให้ชาวบ้านดูหรือนะครับเนื่องจากท่านเป็นอรหันต์ท่านก็ไม่กล่าวมุสาอยู่แล้วท่านว่าใช่พระเจ้าข้าพระเจ้าก็ถามว่า ทำไมเธอจึงเหาะให้ชาวบ้านดูนะครับท่านก็ตอบตามความ คิดของท่านนั่นแหละว่า เมื่อหม่อมฉันแสดงฤทธิ์ให้ชาวบ้านดูชาวบ้านจะได้ มานับถือพระพุทธศาสนานะครับเกิดความศรัทธาเลื่อมใส นะครับจะได้มานับถือพระพุทธศาสนากันมากๆพระเจ้าข้านะครับ ก็คือ จริงๆก็เป็นอย่างนั้นนะครับถ้าคนมีฤทธิ์เหาะได้เนี่ยชาวบ้านก็จะรู้สึกโอ้ท่านนี้ น่าศรัทธาน่าเลื่อมใสมีฤทธิ์มีคุณวิเศษนะครับก็จะแห่กันมาเป็นลูกศิษย์อย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นแทนที่พระเจ้าจะตรัสสรรเสริญนะครับพระเจ้ากลับตรัสตำหนินะ ดูก่อน ปินโดระ การกระทำของเธอนั้นไม่ผิดจากหญิงแพทย์สยาเปิดของลับเพื่อเรียกบุรุษให้มาใช้บริการเลยนะครับ ทำไมพระเจ้าจึงตรัส ขนาดนี้นะครับพระเจ้าตำหนิว่าสิ่งที่เธอทำเป็นสิ่งที่ไม่ควรไม่ควรอย่างยิ่งนะครับ เปรียบเหมือนหญิงแพทย์สยาเปิดอวัยวะอันในที่ลับเพื่อเรียกให้บุรุษมาใช้บริการนี่แหละนะครับจากนั้นพระเจ้าจึงทรง อธิบายว่า ศาสนาพุทธนี้เป็นศาสนาแห่งปัญญาศาสนาแห่งเหตุผล หากเธอไปสร้างศรัทธาให้ชาวบ้านด้วยการแสดงฤทธิ์ให้ชาวบ้านเขามานับถือพระพุทธศาสนาเมื่อไหร่ที่ ภิกษุที่มีฤทธิ์ หมดไปจากโลกนี้ ชาวบ้านเขาก็จะหมดศรัทธาเลิกนับถือพระพุทธศาสนากันหมด พระพุทธศาสนาก็จะดำรงอยู่ไม่ได้นะครับแต่พุทธศาสนานี้เป็นศาสนาแห่งเหตุผลศาสนาแห่งปัญญา เธอควรจะสร้างศรัทธาด้วยการแสดงสภาวะธรรมเนื้อหาธรรมะอันลุ่มลึกให้ผู้ฟังนั้นเกิดปัญญาเกิดความเข้าใจในเหตุผลอันลึกซึ้ง เมื่อชาวบ้านเกิดปัญญามานับถือพระพุทธศาสนากันมากๆพระพุทธศาสนาจักดำรงอยู่ได้นานนะครับจากนั้นพระพุทธองค์ก็บัญญัติสิกขาบทนะครับว่า ภิกษุใดแม้มีคุณวิเศษจริงมีอุตริมนุสธรรมจริงก็ห้ามอวดออกไปแก่อนุสัมบันทั้งหลายนะครับ ก็แปลว่ามีข้อยกเว้นนิดหนึ่งนะครับก็คือบางครั้งภิกษุผู้เป็นอาจารย์เนี่ยจะสอนแก่ภิกษุผู้เป็นลูกศิษย์เนี่ยบางครั้งท่านอาจจะแสดงได้ตามสมควรนะครับแต่ว่าแสดงเพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติธรรมนะครับหรือการเข้าใจสภาวะธรรมแค่นั้นเอง นะครับดังนั้น หนึ่งคืออุตริมนุสธรรมคือฌานอภิญญานะครับสอง อุตริมนุสธรรมที่ยิ่งกว่านั้นก็คือมรรคผลนิพพานนะครับ ดังนั้นแม้พระภิกษุผู้ได้มรรคผลนิพพานแล้ว ก็ห้ามอวดคุณวิเศษนี้ต่อฆราวาสนะครับถ้าอวดก็เป็นอาบัติปาจิตตีอยู่ดีนะครับดังนั้น ถ้าหากท่านเป็นพระอรหันต์จริงนะครับภิกษุนั้นอย่าว่าถึงอรหันต์เลยแค่เป็น โสดาบันนี้แหละนะครับท่านก็รักษาสิกขาบทที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้อย่างมั่นคงเคร่งครัดนะครับ ดังนั้นหากท่านรู้ว่าการประกาศว่าเรานี้สิ้นอาสวะกิเลสแล้วเราทำลายกิเลสหมดแล้วเราชาตินี้เป็นการเกิดชาติสุดท้ายชาติต่อไปไม่มีแก่เราแล้วเนี่ยเป็นการอวดคุณธรรมของพระอรหันต์นะซึ่ง ผู้ที่เป็นอรหันต์จริงเขาไม่พูดสิ่งเหล่านี้นะครับเพราะเป็นอาบัติ ปาจิตตีเลยซึ่งอาบัติปาจิตตีก็ถือว่า เป็นอาบัติอย่างกลางกลางค่อนข้างแรงเลยนะครับ ดังนั้น ส่วนใหญ่คนที่อวดเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นพระอรหันต์นะครับเพราะว่าที่ประกาศออกไปแม้จะไม่ได้หวังลาภสักการะนะครับแต่ก็ ในใจลึกๆท่านยัง ยินดีการมาชื่นชมกันมานอบนอบศรัทธามาก้มกราบท่านนะครับ อันนี้ก็แปลว่าท่านไม่รู้ตัวว่าท่านยังมีโลกธรรมในเรื่องของการสรรเสริญอยู่นะครับดังนั้นอันนี้เป็นการชี้แนะนะครับว่า ผู้ที่ศึกษาให้ถูกต้องให้เข้าใจแล้วเนี่ยนะครับเราจะสามารถแยกแยะสภาวะธรรมที่ถูกที่ผิดได้นะครับดังนั้น เราก็จะไม่มีแต่ศรัทธาแล้วก็ไปหลงเชื่อตามที่เขาล่ำลือกันนะครับแล้วก็คือเรามีปัญญาพิจารณาว่าถ้าท่านไม่มีคุณสมบัติข้อนั้นที่พระเจ้าแสดงไว้ท่านก็ไม่น่าจะเป็นพระอรหันต์แล้วล่ะนะครับแต่เราจะไหว้ก็ไหว้ได้นะครับก็คือ ไหว้ในสมณเพศของท่านนั่นแหละในผ้าผ้าเหลืองผ้าจีวรของท่านนั่นแหละนะครับอันนี้เป็นต้นเนาะนะครับที่กล่าวมานี้ก็เพื่อ ว่าเราเรียนธรรมะแล้วเราต้อง มีปัญญาสามารถเข้าใจสภาวะธรรมได้ถูกต้องอย่ามีแต่ศรัทธาแล้วก็พอถูกใครพูดอะไรก็ไปคล้อยเชื่อไปหมดนะครับเพราะเหตุที่ทุกวันนี้ คำสอนผิดๆมีเยอะมากเลยนะครับถ้าท่านไม่ได้ศึกษาธรรมะของพระพุทธองค์ให้ละเอียดลึกซึ้งและท่านอาจจะไปเชื่อในคำสอนผิดๆแล้วก็จำผิดๆและหลายคนก็ไปสอนผิดๆกันต่อไปนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นอันตรายต่อพระพุทธศาสนานะครับที่เคยกล่าวนะครับว่าพระเจ้าตรัสว่า พระพุทธศาสนาจะเสื่อมไปไม่ใช่เพราะคนนอกศาสนามาทำลายหรอกนะครับเพราะพุทธบริษัทที่ไม่ศึกษาเล่าเรียนให้ดีแล้วก็นำคำสอนของพระองค์ไปแสดงให้ผิดเพี้ยนไปทีละเล็กทีละน้อยนั่นแหละจะเป็นตัวทำลายพระศาสนานะครับดังนั้นพวกเรามีโอกาสนะครับช่วยกันมาศึกษาเล่าเรียนพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะเรื่องของพระอภิธรรมนี้แหละเท่ากับเราช่วยกันรักษาพระศาสนามีคนเรียนหนึ่งร้อยคน นะครับพระศาสนาก็แพร่หลายกว้างขวางออกไปหนึ่งร้อยคนนะครับมีคนเรียน หนึ่งพัน คนพระพุทธศาสนาก็แพร่หลายกว้างออกไป หนึ่งพัน คน แล้วก็ในหนึ่งร้อยหรือ หนึ่งพัน คนนั้นถ้าหากคนที่เรียนแล้วมีความรู้ความเข้าใจในสภาวะธรรมที่ศึกษามาดีแล้วนะครับได้มีโอกาสมาเป็นอาจารย์ผู้เผยแผ่ธรรมนะครับเมื่อเผยแผ่ธรรมให้กว้างขวางออกไปอีกร้อยคนพันคนพระศาสนาก็จะเผยแผ่กว้างขวางออกไปอีกร้อยคนพันคนเขาเรียกว่า เหมือนกับเทียนนะครับเหมือนกับเทียนเนี่ยเปลวเทียนต่อเปลวเทียนก็มีแต่จะสว่างไสวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นก็สรุปนะครับว่าการรู้แจ้งก็ทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานนี้แหละเป็นมงคลอันสูงสุดนะครับเพราะว่าการรู้แจ้งพระนิพพานของพระอรหันต์นะครับเป็นการสิ้น กิเลสทั้งหลายโดยสิ้นเชิงทั้งโลภะโทสะโมหะโดยไม่มีเหลือจึงจัดว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับเวลาก็หมดลงพอดี ในวันอังคารหน้าจะพูดถึงมงคลข้อที่สามสิบห้า จิตของผู้ที่ถูกโลกธรรมทั้งหลายกระทบแล้วไม่หวั่นไหวนะครับแล้วก็จะมาศึกษาเรื่องของโลกธรรมด้วยนะครับ อ่ะวันนี้ก็ขอยุติด้วยเราเพียงเท่านี้นะครับท่านที่มีข้อสงสัย โทรมาหลังรายการได้ที่กับผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณีศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด สาม สาม แปดนะครับท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญความเป็นผู้มีปัญญาในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ